ด้วยไอ้สัตว์ ตึงดีผ่าเลยเว้ยไอ้สัตว์นาดีบวเนี่ย
ให้องค์ชายเจ็บเปิดดิ
โอ้โหสะท้อน
โบ้ง
มีคนเยอะเดียวอ่ะ แต่แม่งก็ไม่มีใครตีปั้นเหมือนเดิม
ไป ไป
มาหมอเหมือนเดิมนะพี่
อันนี้หมายถึงมันหรือเรา
มันเนี่ยมันเนี่ยวิ่งเข้าบ้าน
ข้างหลังพี่ข้างหลัง
ตัวนะ
อ่างั้นก็เรื่องปกติผิดอะไรปกติตรงไหนหรอ
ในสัญชาตญาณเลย
มาอย่าทิ้งผม นี่พี่อาร์ม
ไม่ติดอมตะวะ
อะไรบักนุ้ยบักนุ้ยบักนุ้ย ทำไมผมผิดเก้าพันสี่วะผมโดนบัฟอะไรอยู่เปล่าวะ
มั่นใจยังไงวะตีกูอีก
โอ้โหนี่เงินเยอะไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยเดินออกวิ่งออกมาแล้วแม่งยังตีกูได้อีกไอ้หลาม
เออแกอยู่พี่ตูน
เฉยไอ้เหี้ยโดดโดดมาดิ้งดิ้ง
โน่เนี่ยยังเหลือต้องสองตัว
พี่ตูนพิดดิ
เอาดิสัตว์ตายแล้วไอ้เหี้ย
บังไม่พลิกตุ่มกลางอ่ะบังไปพลิกทางขวา
ในบ้านหมดอย่างพี่
มันหมดอย่างเงี้ยเราต้องทะลวงไป นั่งนั่งเล่นรอโดนกันเลย
เฮียวิ่งเข้าบ้านอย่างเดียวสัตว์
คนป่วยดิเพิ่งกลับจากสงกรานต์
อ่า
หาหมอ
เฮียยากี อ่าได้หาไปแล้ว
ไปโป
เฮ้ยข้างหลังวิ่งออกมาตัวงอะ
ตรงกลางตรงกลาง
นัดที่สามนัดโอ้ยยิงหมอไม่เข้าเลย
บังพี่พิดไปแล้วเอ้ยทำไมพิดเก้าพันเก้า
ลืมกดไว้ป่ะ
กดแล้ว
ผมก็กดนะแต่ผมเหลือเก้าพันแปดนะเมื่อกี้
ไอ้หมอยใช่ไหมไอ้หมอยแดงอยู่
เฮ้ยมันตีปั้นมันตีปั้นมันตีปั้นตีปั้น
สงสัยสงสัยต้องใช้หัวเล่นแล้ว
นี่
ใช้ตีนก็พอ
ปกติใช้เล่นครับพี่
ใช้คุยเล่นเอ้าอะไรอ่ะ
ดีๆมันหมอยเข้าไปแล้ว
ไอ้ควายจะวิ่งมาตีกูไอ้โง่ ลองไปดิ บินไม่ว่าใครจะเล่นใครจะเล่นก็ได้เด้อ
เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
เนี่ยกูเตะไปในแปลงเลย
ขอบคุณครับ
โอ้ย คุณรอด
โอ้โหหกหมื่น
หมอตรงกลางจุ่มเยอะเกิน
ในบ้านเราโคตรเยอะ
หมอกระจายอยู่เว้ย
แป๊บนึงนะครับ
มันไม่ใช่หมอเราอะดิ เป็นหมอพวกมันอะไร
นะครับ
มันหน้าอะไรวะไอ้ควายนี่อ่ะฮะ
ตึงชิบหายเลยว่ะ กูอะไร
แล้วกูไปแก้ให้เฮียเอ็กคาลิเบอร์ทำไมวะ
ทำกูน้องกูแก้แค้นน้องชาย
โอ้ยแข็งเอาไม่โดนเอาเดี๋ยวผมไม่พิษ
โดนแข็ง
ออกแค้นส้นตีนที่อะไรวะอีโดนัทเนี่ย
ไอ้โดนัทจึงมีโล
ประตูยัง
แล้วเมื่อไหร่จะมีใจ
มีใจ
อะตะละลาลาลาอะลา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 
โอ้โหห้าหมื่นหก
แก้แค้นแล้วแก้แค้นแล้ว
เออเรื่องแบบนั้น
เนี่ยเจ๊ตายคิด
มาดิ โง่
พี่พี่พี่หน้าปั้นเรา พี่ตูนเอ้ยพี่ตูนเราพี่นนท์แทงมัน ผิดแล้ว
เฮ้ยเข้าบ้านมาหน่อยดิเข้าบ้านมาหน่อยดิเข้าบ้านมาหน่อยดิเร็ว
เอาอยู่ ทางทางขวามันหมดแล้ว
ไอ้หอย เกิด
ปาร์คมึงไม่ต้องเดินหากูไอสัตว์ไอเหี้ยเดี๋ยวกูไปหาเอง
อะไรอะไรเนี่ยมีเอ้ยแข็ง
แข็งแข็งแข็งไอ้เหี้ยแข็งแล้ววิ่งเข้าบ้านเลยนะไอ้สัตว์ มานี่ไปนี่ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโป้ไอ้เหี้ยโง่ เลิกโง่สักทีไอ้สัตว์
ไปเลยครับใครมีวิ่งไปเลยครับ
ท้ออะไรกิจ
ไอ้ลำโพงหลังเออ
เลิกไม่ได้เพราะว่าโง่
ในบ้านเยอะนะพี่
แม่งหนักซ้ายว่ะไอสัตว์ ไอ้แม่งหนักขวาเว้ย
สวย ผมเข้ามาเอง
มาดไม่มัดนะไม่ต้องเกิดไหนแล้ว
นอนอนอเห็นมัดปะวิ่งสู้มัดเลย
เห็นเห็นเห็น พิษแล้วพิษแล้วพี่
ฟาด
แตกแตก
เยอะป่ะเยอะป่ะในบ้าน
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว อินเข้ามาพี่
โกตัวนี้ของโก
อุ้ย
โอ้ไม่แทง ยืนหน่วงอยู่นั่น
ยังอมตะอยู่ถ้ามึงไม่อมตะนะมึงตายไอ้เหี้ย
โอ้โหเฮีย ติดปอลสิบปั๊มเลือดไม่ได้
เหี้ยนี่ก็โง่
นี่นี่ก็โง่อุ้ยอุ้ยติดสิบสอง วิ่ง ยืนให้มึงตีทำเหี้ยอะไรล่ะ อ้าวคุณกูไม่ตายมึงตายเองนะไปไอ้เหี้ยฮันเลี้ยงตัว
โอ้โหท้อน
เลี้ยงตัวเข้ามาเลี้ยงตัวเข้ามา
แม่งเอ๋ย
ก็มึงเป็นดาบมึงจะเดินมาเคาะนินได้ง่ายๆวะไอ้เหี้ย
มันเคาะผมไม่ตายพี่เดี๋ยวมันสะท้อนผมตายฮะ โคตรแม่งเลย
ในบ้านมีรถถัง
ฝั่งไหนอ่ะ
โอ้โหกูโดนจ่า
ฝั่งทนพี่
เฮ้ยขอบคุณนะ ไอ้เฮียนะที่มาแม่งนั่งเน้มอยู่ไอ้สัตว์
จริงจังอันนี้คนนี้นี่ นี่นี่ แทง
แบบ
ไอ้หงยา
นี่ดิมานี่ดิไอ้สัตว์จะโกนไปฆ่าทำไมสัตว์
แทงดิเอ้ยมันยืนนิ่งโอ้โหเกม
ไม่เอาว่ะ อยู่กับสับสนแล้วไม่ตายว่ะเจอคู่หูใหม่แล้วไอ้เหี้ย
เอ้ย
อ๋อคู่หูเก่าเป็นอะไรอ่ะขาย
หาย ความรู้สึกของคนหมดใจล่ะ
ไอ้บัง
ไอ้ไคเบอร์
กูบอก
เย่โล
กูบอกแล้วขายเนี่ยถ้าวันไหนมามันมันไม่ให้กูกู้กูกูก็ขายเหมือนกัน
โอ้ยสองหมื่นสี่
อยู่ไม่ได้หรอก วันนี้มีวันนี้ได้เพราะมายังให้อยู่ไง
ไอ้ควยอะพี่
นะ
เออเราสู้งั้นดิ
เล่นไม่ได้แล้ว อันนี้ไม่ใช่มาคนเดิมแล้วไอ้สัตว์
ขอโทษ เออ
หน่อย
ไม่มีสกอร์เลยวะผม
ยิงโง่จังวะไอ้เหี้ย ปาร์คปาร์คอะไร
ทำแดงครับ
ปาร์ค
ไอ้กิจอย่าเพิ่งแย่งที่หนึ่งนะไอ้กิจ
รอ
เพชรอยู่เพชรอยู่
โอ้โดนห้าหมื่น
มาแล้วมาแล้ว แหม
โดนข้างหลังเหรอวะชัดเลยเฮียโดนที่หอย
เปิดหมอดิหมออีกตัวละ
เหี้ยเปิดจริง
โหฟินเลยอ่ะ
พี่นอนแทงมันพิษแล้ว เอ้าโดนอะไรตายนี่
เอายึกยักเหรอ
หมัดเหรอควร
ยึกยักเหรอ
ควรหอย
พี่พิษพี่พิษพี่พิษ
ปั่นแล้วไอ้น้อง ชูใจ ปั่นที่อะไรของมันนี่ดิหอยหอยไว้นี่ดิ ไปสัตว์หอย
พี่ไม้ พี่ไม้ช่วยอยู่
ไป
ไม่ทันหรอ
สวย
โอ้เกิดมันเกิดมันเกิดมันเพียบเกิดมันเพียบ
เฮ้อไม่มีคนแก้โดนพิษเจ็ดพันแปดตาย
พิษ สวย
ว่าไงพี่ว่าไงพี่
พิษพี่พิษพิษ
ผ่านเข้าบ้าน
อ๋อ
เมื่อไหร่ผมจะมีสหายวะ
ก็เรายังทิ้งสหายเลยแล้วสหายจะติดกับเราได้ไง
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยกูน่าน่าเบื่อทุกอย่างเลยวะเย้
เฮียกัดยับ
เออ
มันแบบ
งงเลย
ช่วงนี้ทำไมมันโบ๊ะบ๊ะจังวะ
แกแล้วพี่ดีม
จริง
ทำไมมันทุกอย่างเข้ากับปอมหมดเลยวะปอม
นั่นดิดูผมมันแบบ
พี่ก้าเปิดทางดิ
ไอ้เหี้ยสามทีไม่โดนสัก
กาตีหมอกู
สวยพี่ก้าสวยพี่ก้า สวย
แกผมหน่อยเออขอบคุณครับ แวะมาแทงกูหน่อย
ไป
แวะแทงกูหน่อยแวะแทงกูหน่อยเออ
คุณกูไม่แตกก็แตกเอง
สะท้อนภูผาสัตว์
ตีพี่ไม้ไม่ตายแม่งหนี
หมอบ้านเรามีปะตีเรา มีใครหมอใครไม่ตาย
พี่หลังโดนทอนใต้หา
ช่วยแล้วครับ
แต่ไงโมเตอร์พิน
เฮียปั้น
โอ้โหโคตรนัว
แก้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 
แก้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 
อยู่ไหนอะให้แก้ยังอะ
โอ้โหดูที่สองไอ้สัตว์ เตะมึงแทนไอ้หง
ไป
เฮ้ย
ไป
ไอ้นี่รออะไรอ่ะ
เฮ้ยโหตรงนั้นแข่งสวย
ไป
ไอ้เหี้ยหมอยไอ้สัตว์แทนที่จะเอากูวิ่งเอาหมอไอ้เหี้ย
เดี๋ยวนะผมโดนพิษอะไรสองพันสามอ่ะพี่
เอากูไม่ตายก็เอาไป
มันพิษอะไรเนี่ย
ไม่ตายก็เอาไป
ยากียาดีกู
โอ้โหสัตว์
เฮ้ยแล้วทำไมมึงไม่ตายอ่ะ
ยิงใครกันวะพี่ไม่เห็นใคร
โอ้ฟินไหวเฮีย เตะหมาเพลินไปไหน
ยิงปานออกไม่
โอ้สะท้อนพ่องตาย
โอ้ตายสัตว์เจอดูที่สองแล้ว
เออ
ตีไวมาหมด
เฮ้ยกิบบัฟหลุดเหรอ
เฮ้ยพี่ตูนพี่มามีปากเสียง
สองทุ่มเพิ่งนี้แหละ สองทุ่มแล้วทรงพลัง
รถติดปั้นนะครับทางขวา
พิษแล้ว พิษแล้ว
เอ๊ะคุยอะไร
พี่มาแล้วน้องชาย
ไปครับ
เอาแข็งสวยแข็งสวย แข็งสวย
โก้ พี่เล่าเออเอ้ยพี่น้อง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  <laughs> คิกไม่โดน
บนสารพัดบนหัว
ไปพี่อาร์ม
หน่อยเหรอวะ
โอ้ย
ไอ้เหี้ยยิงไอ้บางตีหมื่นไม่ตาย
โอ้โหเฮียเตะหกเก้าหมื่นเตะเฮียนั่นแค่หมื่นดีกว่าไอ้สัตว์
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โห
เอ็กเคลิเบอร์เขาเล่นฮันโง่โง่มากเลยนะ
เฮ้ยยังไม่หันแชมป์นะเว้ยสัตว์
เออ
แชมป์ที่อะไรแชมป์ลูกชิ้น
เออ
ลูกชิ้น
อะไรลำโพงลำโพงคุยอะไรไอ้เหี้ย
เฮ้ย ไอ้นี่ตีหมอผมไม่ตายเหรอ
โอ้ยเหี้ย
เยอะตรงนี้เยอะ
บักนุ้ยตีหมอผมไม่ตาย
ไอ้เหี้ยภาพบักกับยาม
เหี้ย
อยู่ที่ข้างนอก
เออพี่แคนเซิลไปหมอ
เยอะ
เอ้ยผิดแล้วผมผิดแล้วผมผิดแล้วแต่ผมยืนนิ่ง
ยืนนิ่ง
โอ้
ยิง
ภาพแม่งบั๊กแม่งแม่งเหมือนกับตีเห็นมันอีกที่ตีแล้วมันก็อยู่อีกที่อ่ะ
ย
เออใช่พี่
ยิงหมอต้องสองนัดขึ้นไปไอ้เหี้ยนัดแรกแม่ง ยิงไม่ตาย
อุ้ยโดนแข็งเรียบร้อยดิกูเป็นศพ
ตูนแกอยู่ตูนแกอยู่เออ
เป็นศพ โอเมก้าเป็นศพแล้ว
เอาอะไรวะไอ้เหี้ย นินสมัครเล่น
แข่งแล้วครับ
สวย
ส่วนไอ้ปอมอ่ะไปดินขายเล่น
ตายเด็
เอ้ย
พูดอะไรก็โดนแล้วช่วงนี้
มันวนกลับมาผมทุกทีเลยวะ
ลบลบโพสต์ได้แล้วพี่บอม
อืม ยิงไอ้เหี้ยหงปานไม่ขึ้นสักอัน
เอ้ยขูดแม่งตายไปแล้วดิ
พี่ไม้ก็มา
สองสิบสอง
อืม เบื่อว่ะ
ผิดแล้วพี่ไม้ผิดแล้วผิดแล้ว อีเตะพี่กูอ่ะโดนมันเตะอีกทีนึง
ไอ้ยากี่วะเบีย
ในบ้านเยอะมากครับพี่
เดี๋ยวกำลังเกิดกำลังเกิด
เชี่ยตายใหญ่ลงมาเหี้ยอะไร
โนนผมขอ
สายดีครับสายดีครับพิษแล้วสายสายดีครับไอ้เหี้ยเฮ้ย
พี่นนท์
อู้บ้านเยอะบ้านเยอะ
มึงสะท้อนภูผาไปสองตัวไอ้สัตว์
ผมไปช่วยพี่ชายแล้ว
นายตกหมัดเนี่ยแหละแม่ง
จัดให้หมัด
ปิดแล้วพี่ชาย
หมัดเดี๋ยวไอ้สัตว์ล่วงไปแล้ว
โอ้โหยิงหันไปห้าดอก ไม่ตาย มันเป็นหา
อ่าตีหมอกูไม่ตายอ่ะดีว่ากูแก้หมอแล้วกูไม่มีแก้ตัวเอง
ท้อน
โอ้โหเฮ้ยโดนหันข้างหลัง
โอ้โหยิงตีไอ้เหี้ยหลามไปสามห้าหมื่น
นาทีสุดท้ายพี่
ติดสิบสอง
นาทีสุดท้าย
หมายเข้าไปแล้วหมายเข้าไปแล้ว
โว้ย หกทุ่มเหี้ยจริง
โอ้โหที่โดนรถก็เป็นสี่
ปกแข็งให้อยู่เลยปกไอ้เหี้ยปกแข็งไม่อยู่ก็ตายห่าหมดอย่างงี้
ไอ้กิจมึงใจเย็นดิมึงจะรีบไล่กูไปไหนอะ
แทงเข้าไป
แทงดิแทง โอ้ย ยืนหน่วงเหลือเกิน
เปลือง แล้ว
ยากิปะเนี่ยอยู่ตรงนั้นอะ
สามสิบวิ
ตายละ
สามสิบวิฮาร์ป
อุ้ยเฮียแข็ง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 
เออ
โอ้
แกอยู่พยายามแกอยู่ฆ่ามันเออ
ๆแล้วตายแล้ว
ไปที่ไหนนะ เฮ้ย
ไอ้นี่มันแก้ไหวจังวะเนี่ยไอ้ซาลาคูเนี่ย
ยิงหมอขึ้นย้ายร่างต่อกันตลอดเลย
เห็นไหม
ไอ้ผมแข็งหู
กระโหนก
ไม่มีใครอยู่ผมเลย
ไม่ตายมึงก็โดน
จบแล้วจ้า
กูแข็งหมดเลยไอ้เหี้ย
สามหมื่นสี่สองหมื่นแปด
เฮ้ยกิจยากกว่าหน่อยกิจใจเย็นกิจ เมืองที่เฮียกูไม่มีตังค์ ส่วนไอ้ปอมใกล้ขายแล้วเดี๋ยวก็มีตังค์
เฮ้ย
เฮ้ย
ให้มันออกก่อน